สวัสดีครับผมปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดีครับวันนี้เรามารีวิวรองเท้าอีกหนึ่งคู่นะครับนั่นก็คือ คู่นี้เลย Nike React Infinity Run Flyknit 2 นี่คือรุ่นที่ 2 แล้วนะครับสำหรับคู่นี้ สั้นๆง่ายๆนะผมได้ลองแล้ว ถ้าคุณชอบรุ่นที่ 1 นะครับ ผมว่าคุณต้องชอบรุ่นที่ 2 อย่างแน่นอน ทีนี้เรามาดูว่าคู่นี้มันมีอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมพัฒนาขึ้นกว่าเดิมจากรุ่นที่ 1 บ้างไหมหรืออะไรที่มันแตกต่างกว่ารุ่นที่ 1 บ้างหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะโอเคหยิบขึ้นมาดูเลยอันนี้คือรุ่นที่ 1 นี่คือรุ่นที่ 2 ครับ เห็นไหมฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับ นะครับเห็นความต่างไหมความต่าง จริงๆชัดเจนที่สุดเลยนะครับคือดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้รุ่นที่ 1 กับรุ่นที่2เนี่ยนะครับตัว upper เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากทีเดียวรุ่นที่1เนี่ยนะครับก็จะเป็น upper ทรงแบบ sock ผมเรียกว่าเป็นการสวมถุงเท้าอ่ะเหมือนเป็นการสวมถุงเท้ารองเท้าใส่พร้อมกันทีเดียวนะ แต่รุ่นที่2เนี่ยก็จะเป็นทรงแบบรองเท้าปกตินะครับมีลิ้นรองเท้าทุกอย่างแบบแยกชิ้นส่วนจากกันหมดจะเห็นชัดเลยง่ายๆคือ ลิ้นรองเท้ากับเท้าเนี่ยตัว upper เท้าข้างบนเนี่ยครับก็แยกจากกันใช่ไหมแต่รุ่นแรกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบชิ้นเดียวกันหมดเลยแบบนี้นะครับ ข้อดีของ รุ่นนี้ก็คือ เราจะใส่แล้วเราจะไม่ค่อยอึดอัดมากนะเพราะถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยบางคนที่ไม่ชอบทรงแบบซ็อกแบบถุงเท้าครับพอใส่เข้าไปแล้วมันจะแน่นอึดอัดไปหมดนะครับอีกอันหนึ่งก็คือห่วงด้านหลังครับมันช่วยในการสวมใส่รองเท้าให้มันง่ายขึ้นนะครับก็พอสวมปุ๊บดึงก็ช่วยในการใส่ได้ดีนะฮะ เนื้อตัว upper เนี่ยยังเป็น Flyknit เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องระบายอากาศเนี่ยหายห่วงได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้สบายๆนะครับถัดมาก็คือตัวโฟมครับ midsole เนี่ยนะครับใช้ React จริงๆแล้วเหมือนรุ่นที่ 1 เป๊ะเลยนะ ถ้าเพื่อนๆดูเปรียบเทียบกันดู midsole ใช้ React เหมือนเดิมนะครับแต่เพิ่มเนื้อให้หนาขึ้นนิดนึงนะครับจะได้รองรับแรงกระแทกได้นานขึ้นนะครับเพราะว่าเขาอะ Nike เนี่ยบอกว่าดีไซน์รองเท้าคู่นี้เพื่อให้เราวิ่งได้นานขึ้นนะครับลดอาการบาดเจ็บลงนะครับ 3. ช่วงหน้าเท้าครับ จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่รุ่นที่ 1 ออกมานะครับก็เป็นที่พูดถึงกัน ค่อนข้างมากทีเดียวว่า Nike เนี่ยปกติเนี่ยเวลาที่เราใส่ Nike ครับรองเท้าเนี่ยมันจะหน้าแคบใช่ไหม แต่ไอตัว Infinity Run เนี่ยครับตอนที่เขาออกมาเนี่ยเขาบอกว่ามันคนที่เป็นคนเท้าบานคนที่เป็นคนเท้าล้มเนี่ยสามารถใส่ Nike ได้แล้วถ้าเป็นรุ่น Infinity Run นะครับคู่นี้ก็คือเหมือนกันถ้าสังเกตนะบริเวณหน้าเท้าก็จะกว้างกว่า ปกตินะครับบริเวณ toe box เนี่ยก็จะกว้างปกติคนที่เท้าบานก็ใส่ได้นะครับ มีโอกาสใส่ได้มากขึ้นดีกว่าบอกอย่างนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเพื่อนๆต้องไปลองนะที่ร้านบางคนแบบบานจริงๆอ่ะใส่แล้วเข้าไปตรงเนี้ยใส่ได้แต่ตรงเนี้ย ส่วนมากจะมีปัญหาตรงนี้บริเวณอุ้งเท้าตรงนี้จะมีปัญหามันตรงนี้มันยังเรียวอยู่มันยังแคบอยู่นะครับมันยังไม่ได้กว้างเท่ากันทั้งหมดนะครับเพราะนั้นแม้ว่าเขาจะบอกว่าเท้าบานใส่ได้เท้าหน้ากว้างใส่ได้ก็ต้องแนะนำว่าให้ไปลองที่ร้านนะครับ โอเคทีนี้คู่นี้เหมาะกับใครครับ คู่นี้เนี่ย Nike เขาเคลมว่าเป็นรองเท้าที่เป็น Daily Trainer คือคุณสามารถใส่วิ่งได้ทุกวันใส่ซ้อมได้ทุกโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะแนะนำว่าใครที่กำลังเริ่มต้นหารองเท้าวิ่งนะครับแล้วต้องการความนุ่มสบายของรองเท้าเนี่ยก็จะแนะนำว่าไปลองคู่นี้ของ Nike ดูซะ มันก็จะมีข้อเปรียบเทียบกันอีกระหว่างคู่นี้ Nike Infinity Run กับคู่นี้ครับเดี๋ยวผมถอดสดๆเลยนะ นี่ Pegasus 37เพราะว่ามันอยู่ในเลนส์เดียวกันไงนะครับราคาก็จะใกล้ๆกัน ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะ 4,600 กับ 5,800 ต่างกัน 1,200 นะครับ ต่างกันยังไงคู่นี้ คู่นี้ก็บอกว่าเป็น Daily Trainer เหมือนกันนะครับ คู่นี้ก็ Daily Trainer แต่คู่นี้จะเบากว่านุ่มกว่าสัมผัสดูแล้วนะคู่นี้เบากว่านุ่มกว่าคู่นี้จะกระด้างกว่านิดนึงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเพื่อนๆต้องไปลองที่ร้านเองนะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับที่เรารู้สึกได้นะ ใครที่ชอบคู่นี้ไปลองดูนะครับที่ร้าน Nike นะครับส่วนผมเองเนี่ยสั่งมาแต่ติดนิดเดียวเองนะคู่นี้ ไม่ชอบสี มันสู้รุ่นแรกไม่ได้รุ่นแรกสวยกว่าเยอะเลยนะรุ่นแรกสีขาวนะอันนี้สีดำมันดูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คิดว่าอันนี้ผมสั่งมาจาก Nike ออนไลน์ครับวันที่เขาเปิดให้สั่งเราก็สั่งมา เดี๋ยวคงต้องส่งคืนนะ เพื่อนๆสงสัยใช่ไหมว่าส่งคืนยังไงใช่ไหม มันส่งคืนได้ด้วยใช่ไหม ส่งคืนได้นะครับ Nike เนี่ยครับมีข้อดีอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราสั่งออนไลน์นะครับ สั่งรองเท้ามาเขาจะเปิดโอกาสให้เราได้ทดลองใช้อย่างเต็มที่นะในระยะเวลา30วัน ถ้าเพื่อนใส่แล้วคุณใส่แล้วคุณไม่ชอบคุณก็สามารถส่งคืนได้นะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับหยิบมือถือขึ้นมาเลยแล้วก็ กดไปที่อีเมล เดี๋ยวผมจะขึ้นวิธีให้นะ แล้วก็เจอเลือกหาเมลที่เขาส่งมาให้เราอะครับที่เขาบอกว่าส่งมอบคำสั่งซื้อแล้วเนี่ย แล้วก็กดไปสไลด์ไปเรื่อยๆมันจะมี บอกว่าให้เรา คลิก คืนสินค้าครับ เราก็คลิกคืนสินค้าไป แล้วก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่เขามารับสินค้าคืนเราก็แพ็คใส่กล่องให้เรียบร้อยกล่องก็หาไม่ยากครับเอากล่องที่เขาส่งมาให้เรานั่นแหละ ใส่กลับเข้าไปแล้วก็แพ็ครอไว้วันที่เรานัดกับเขาแล้วก็ รอส่งให้กับ Messenger แล้วเขาก็ไปจัดการทำ process ประมาณสัก2อาทิตย์ครับเพื่อนๆก็จะได้เงินคืนกลับมาแล้วนะก็สะดวกดีสำหรับการส่งสินค้าคืนจาก Nike ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับคู่นี้ผมใส่เบอร์10 US 28 เซนนะครับตรงไซส์เลยนั้นใครที่อยากลองก็แนะนำจะสั่งจากออนไลน์ก็ได้หรือไปซื้อที่ร้านค้าก็ได้สีมีหลายสีนะครับแต่สีนี้อาจจะไม่ถูกใจผมผมก็ต้องไปหาสีอื่นเดี๋ยวรอก่อนว่ามันจะมีสีไหนออกมาอีกบ้างเพิ่งสังเกตเหมือนกันครับว่าความเจ๋งอีกอันนึงของคู่นี้เนี่ยมันเหมือนมันมี อะไรซ่อนอยู่บริเวณลิ้นรองเท้าด้านในนะครับ เดี๋ยวผมเอาเข้าไปใกล้ๆ นี่ ข้างในมันจะมีเขียน Nike ข้างซ้ายมือของรองเท้ามีเขียนว่า Nike นะครับ ส่วนข้างขวามือ เขียนว่า 1972 Nike 1972 ตัวเลขนี้น่าจะมีความหมาย ผมลองไปสืบค้นข้อมูลดูนะครับ Nike 1972 นะครับ น่าจะเป็นตัวเลขที่มาที่เขารำลึกถึงรองเท้า Nike Moon Shoe ที่ผลิตออกมาแค่ 12 คู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวจริงเนี่ยมันประมูลกันที่ 13 ล้านบาท เป็นรองเท้าวิ่งที่แพงที่สุดในโลกแล้ว ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เรา Nike เขาฝากมานะ สุดท้ายครับ ใครที่ได้มีโอกาสลอง Nike React Infinity Run 2 แล้วคู่นี้ บอกกับเราหน่อยครับว่ารู้สึกยังไง มันดีกว่า Feeling ดีกว่า 1 ไหม หรือชอบไม่ชอบ หรือมันต่างจากเปกาซัสหรือเปล่า ถ้าเกิดคนที่เป็นแฟนเปกาซัสอยู่แล้วมีโอกาสลองคู่นี้มันต่างจากเปกาซัสไหม คอมเมนต์มาบอกกันนะครับที่ใต้คลิปของเราครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าจะพาไปรู้จักรองเท้าคู่ไหน พาไปรู้จักอะไร ก็ติดตามกันนะครับ ปอจากวิ่งไหนกันไปไหนดี สวัสดีครับ